อืดโอ้ยืนได้นานมาก
โยกเออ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 
หิวค่ะเมื่อไหร่จะถึงคิวผม ดูเสร็จแล้วบอกพี่ขุนอยากกินหมดก่อนผมนะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับสู่ช่องสีดอขุนเงินนะคะ
สวัสดีครับก่อนลูกเลยครับสวยๆครับเสียงดีๆสูงครับเสียงหวานๆครับ ครับแรงๆครับ
ครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะไวตามิลหกลังนะคะของคุณแม่นงรักนะคะ ให้เด็กๆคนละสองลังนะคะต้องกราบขอบพระคุณมากๆนะคะ ก็
เอาเช็คดูเช็ค
อ๋อมาเช็คพี่ขุนบอกขอเช็คของก่อนครับ
เช็คดู เอาดิ เอา ดิ
แน่แน่
เอาดิเช็ค
นมของใครเอ่ยโอ้โหดูดูหนูซิง
เช็คเช็คดิครับ
แน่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 
เช็คดีเช็คดีๆก่อนั
อยากกินแล้วคร บ
ดีก่อน
อยากกินแล้ว อยากกินแล้ว ก่อนกินมีอะไรมาโชว์ก่อนไหมนี่มาโชว์แม่แม่ก่อนไหมนี่
เอาพี่คุณ
อ่า
จัดไปยืนสองขาให้ดูหน่อยเร็ว
ใครจะโชว์ก่อน
เอาพี่คุณนี่แหละเอา
โชว์แรกไวตามิลนะคะ
ลุกขึ้นยืน
โอ
ขึ้น้ยืน ฮึบ นาน
โอ
สูงนิ่ง้ นิ่งสูง
หล่อมากครับ อืดโอ้ยืนได้นานมากเพื่อไวตามิลครับ คุณแม่นงรักครับ
อ่ามา
พี่ขุนมาโชว์ยืนสองขานะคะ
นั่งลง ลงดีๆลง
มีอะไรโชว์อีกไหม
ลงช่วยช่วยลง ช่วยดิลงช่วย ช่วยดีดีช่วยดิ
ดูดูหน้าดูหน้า
ลงดีดีช่วยดีดี
ตาที่จะมองแต่ไวตามิลนะคะ
เอาดีดีช่วยดิลงช่วย
แสนล้าน พี่จะโชว์หล่อแสนล้านก็จะขี่หลังพี่นะคะมันใช่เวลาไหมลูกนานๆนะ อย่ากวนเขาพี่ขุนบอกเดี๋ยวโชว์หล่อให้แม่แม่ดูก่อนแลกกับไวตามิล
อ่ะลุกลุกลุกดีดีลุกลุก
ดูดู
ลุกดีดี
ในนั่งเราไม่อยากลุกนะคะพี่ขุนของเรานะคะ
เฮ้ย เออเออ เฮ้ย ลุกดีดี
อ่ะ
แน่
เอาเอา
ลุกดีดีลุก
จะโชว์อะไรครับสุดหล่อมีอะไรมาโชว์ครับ
ลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้นเร็วลุกขึ้นเร็ว
พี่ขุนบอก ไวตามิลนะพ่อหอมหอม
โอ้ ลุกขึ้นมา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 เร็ว
แน่แน่แน่หรือว่าขอ ไวตามิลใครเอ่ย
ลุกเร็ว แน่ บอกว่า ขี้โกงครับ
เดี๋ยวแกะให้เลย อ้าวพี่ขุนหกขวดเลยค่ะ พี่ขุนกินไปเลยหกขวด
เอา
อ่า
อาปากขึ้นสูง
อาปาก อาปากครับ
สูงอ่ะสูง
ทำไมไม่อาปากล่ะลูก โอ้ยจะกินทางงวงพ่อผมไม่กินในปากผมไม่ใช่เด็กน้อยดูทำตา
กินไม่เป็นครับกินไม่เป็นครับ เอา
แล้วลังนั้น
นี่
ลังนั้นแสนล้านหิวมากดึงลังลงเลย อ้าว โอ้ ดูตายตายเยิ้ม โอ้ อร่อยครับ ขอบพระคุณแม่นงรักมากๆครับที่เมตตาผมครับ โอ้สามขวดแล้วนะคะ
เอาลูกเอา
ก็ขอให้คุณแม่นงรักนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนนะคะปลอดโรคปลอดภัยอย่าเจ็บอย่าจนนะคะและที่สำคัญเฮงเฮงรวยๆตลอดปีตลอดไปนะคะ ดูตา สี่ขวดแล้ว สี่ขวดแล้วครับ เออเออ โอ้ อร่อยครับ ดูมือดูมือ นั่งกินนะคะ อันนี้อันนี้ช้างนอนกินนะคะเคยได้ยินแต่เสือนอนกินนี่ช้างช้างนั่งกิน โอ้ให้อีกอ๋อจะให้พี่ขุนอีกแล้วครับโอ้ ดีใจปกติได้กินหกขวดครับวันนี้พ่อให้เพิ่ม โอ
เอาเอาเอา
้
ลงก่อน เดี๋ยวเอา
กินนมบำรุงร่างกายครับ ถ้าดูเสร็จแล้วบอกพี่ขุนอยากกินหมดก่อนผมนะ ขี่หลังแล้ว
เอาเอา
ให้ผมกินด้วยดูดูทำดูทำ
เอา เอา
พี่ขุนอยากกินหมดก่อน ดูดูดูหน้าแสนล้านมองค่ะ มองประมาณว่าพี่ขุนพี่ขุนผมด้วยนะ โอ้เหยียบหัวพี่แล้ว
เอา
หิวค่ะเมื่อไหร่จะถึงคิวผม พี่ขุนบอกพี่โตให้พี่กินก่อน
เอา เอา
ดูดูทำ
มามามาลงมา
เอาเอา
เอาเอา นี่
แสนล้านนี่กวนมากเลยนะคะแม่แม่กวนได้ตลอดเวลา นู่น <laughs> ผมจะขี่หลังพี่ขุนครับ
นะ โอ้ยพี่
สองแพ็คสิบสองขวดนะคะพี่ขุน ลุกได้เลย ดู
อ๋อ
โอ้เขารู้แล้วเขาลุกเลยอ่ะพ่อให้น้องต่อเลยพ่อ
มา มา มามารอนี่ปะปะ
ผม แน่แน่ยังจะเอาอีกนะคะ
ปะปะปะ มา มาปะ
อ้าวเอาไว้ให้น้องๆพี่ขุนกินไปแล้วสิบสองขวดนะคะครึ่งลังนะคะลังหนึ่งมียี่สิบสี่
ถอยถอยถอยก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยว
ต่อไปดูตาดูตาดูซิง
ถอยก่อน ฮะ
ขุนทองให้กินกี่ขวด
ถอยถอยก่อนโชว์ก่อน
ขุนทองกินสามขวดครับ
อ่ะหมุนก่อนหมุนก่อนแล้วหมุนก่อนบนสูงอ่ะหมุนลูกหมุนหมุนก่อนให้ดูหน่อยเร็วอ่ะยกก่อนยกเอ้า
โฟกัสที่ไวตามิลอย่างเดียว
เนี่ยสูง ยกเอายกเออยกเออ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 เอาเอาไหมเอาดีๆลูกดีๆทำให้ได้ลูกทำไม่ได้ไม่ได้กินเด้อเอาหมุน เออเอาเออเออเอาเอาหมุนหน่อยเอายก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 เอ
โอ้เก่งเก่งเก่ง ปากนี่ก็กลืนน้ำลายไปด้วยนะคะ
อ
อ้าวรางวัลสำหรับคนเก่งดูดูดู
ถอย ถอยก่อนถอยก่อน
เดี๋ยวเขายังไม่ได้เปิดฝาเลย
ถอยลูกเดี๋ยว
ถอยมา ถอย
เนี่ยถอยก่อน
ดูดูดูค่ะดูค่ะ
อาปากอาปากก่อน
อาปาก
อาปาก
โอ้
หิวจัดขุนทองเนี่ย เรื่องกินเรื่องใหญ่
โอ้ อร่อยครับ
ถอย นี่นี่ เดี๋ยวลูกเอาบนสูง
ดูตา
ถอย
อร่อยครับขอบคุณแม่นงรักครับ อ่ะอีกขวดนึงไปไหนกลัวพี่ขุนไปก่อน
อ่ามาเร็วเอาเนี่ยเอา ทอง เอาปากก่อน
อ้าว อ่าเรียบร้อยแล้วครับต่อไป
มา
คิวพี่ขุนแสนล้านหนูกินสามขวดลูก
ไปพอแล้วถอย ไปถอยไป
เดี๋ยวโตกว่านี้ค่อยกินอีกไป
ไปลูกไป ไปก่อน
รู้เรื่องค่ะต่อไปพี่ขุนแสนล้านมาโชว์อะไรครับ ครับ
จากนั้นโชว์สเต็ปขานะลูกเอายืนยืนขึ้นหน่อยเร็ว
ยืนยืนยืน
เอายืนเอายกขายกสูง
ยืน
ซ้ายลูกซ้ายซ้ายขาซ้ายยกยกยกเออยก้
โอ
เอ้ยนั่นเอ้ยนั่นเอ้ย
ยกยกก่อนเนี่ยเอาใหม่ถอย
หนูซิงมาทำอะไรอีก
แจ็คมาเอาน้องมากันแจ็คถอย
หนูซิงจะมาเอาน้องอีก
ยืนยืนยืน
ถอย
ขาโยกดิขา
เอายกหน่อยลูกยกเออเอายกเออเอายกเออเอาเออเออ
ขาโยกเอ้ยเอ้ยนั่นเอ้ยนั่นเอ้ยนั่นเอ้ยเอ้ย
เอามา
อ่ามารับไวตามิลสามขวดครับเก่งๆครับ
อ่ามาลงมาอาปาก
ก็ต้องกราบขอบพระคุณแม่นงรักอีกครั้งนะคะที่เมตตาพี่น้องสามขุนนะคะซื้อนมมาเลี้ยงลูกๆนะคะจะได้โตเร็วๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจจากคุณพ่อคุณแม่
อาบนสูงมา
เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่มอบให้กับบ้านสามขุนนะคะก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะคลิปหน้านะคะเดี๋ยวให้คุณแสนล้านกินนมให้หมดก่อนครับอีกขวดนึง
สูง ตัวนั้นลูก
อ่ะหมุนสูงลูก
อ่ะ
โอ้ อร่อยครับ
เออไป
บาย สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
ครับครับ